สิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรัก สมัครสมาน แม้ อยู่ใน ใต้ลา สุธาทาน ขอพบผ่าน พิศวาสไม่คลาดคลา แม้ เนื้อเย็น เป็นห่วงมหันนพ พี่ขอพบ ศรีสวัสดิ์ เป็นมัจฉา แม้ เป็นมัว ตัวพี่เป็นภูมิรา เชยพกา โกสุม ปทุมทอง เจ้า เป็นธรรม อำไพ ขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง จะติดตามสามสงวน นวลลอง เป็นคู่ครองพิศวาส ทุกชาติไป ทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ คงไม่มีใคร ก่อนที่จะสายไป
สวัสดีครับนี่ไตรนะครับถ้าอยู่บ้านกรุณาฝากชื่อและเบอร์โทรกลับไว้แล้วผมจะโทรกลับครับขอบคุณครับ
อยากบอกเธอทุกลมหายใจต้องการให้เธออยู่เคียงฉัน และขอ
ฮัลโหลไตร
รักเธอ
นี่แม่นะ
นิรั
มือถือก็ไม่ยอมเปิด
นดร์
ลูกไปไหน กลับมาแล้วโทรหาแม่ด้วยนะ แม่เป็นห่วงนะ
เหตุใดฟ้า
ผมจะต้องเห็นคุณให้ชัดกว่านี้ให้ได้
ส่งให้ฉัน เธอ
คุณการะเกด
พอพบเจอ กลับให้เรา แยกทาง อยากจะทำอยากจะขอทุกอย่าง เพียงต้องการให้เธออยู่เคียง อยากหยุดเวลาไว้ เก็บเอาความทรงจำที่ดีที่มี
ไตร นี่ หายไปไหนมาทั้งวันทั้งคืนน่ะแม่กำลังจะไปแจ้งความอยู่แล้วนะ
ผมไม่ได้ไปไหนครับแม่ผมก็อยู่ในห้องผมนั่นแหละ
อะไรกัน แม่โทรเข้าไปหาตั้งหลายครั้งไม่มีใครรับสาย
ผมไม่สบายครับหวัดเล่นงานผม ก็เลยกินยาไปหลับเป็นตาย จริงๆนะครับแม่
เนี่ยน่ะเหรอคนไม่สบาย หน้าใสอย่างเงี้ยนะ
ก็ก็มันหายแล้วครับ
ที่หลังอย่าทำอย่างนี้นะ ตัวคนเดียวซะเมื่อไหร่อ่ะ ภาระมากมายคนห่วงเราก็มีเกิดกินยาส่งเดชแล้วหลับไม่ฟื้นขึ้นมาจะว่ายังไง
มีอะไรกินบ้างครับเนี่ยหิวจัง
หนูราณี ทายซิว่าไตรไปไหนมา
ราณีไม่ทายดีกว่าค่ะ ขืนทายก็ทายไม่ถูก
ไตรไม่ได้ไปไหนหรอกนะจ๊ะเขาไม่สบายนอนซมอยู่ในห้องน่ะ
เหรอคะ หลงดีใจ นึกว่าไปกับคนอื่นซะแล้ว ราณีขอตัวก่อนนะคะ มีงานต้องทำมาก
ราณี กลางวันเนี่ย ทานข้าวด้วยกันนะ
เสียใจค่ะ วันนี้ราณีมีนัดแล้ว ไม่ว่าง
Yes, huh? ตอกข้าวสารซอยข้าวสารนะ Never been there, but oh here, please have it. Because I heard that um,
You need a tour guide, tour guide.
but there's a lot of nice bars down there.
อ้าว ไป เป็นไงเพื่อน
สวัสดี
นายไปเมืองนอกมาแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอหน้าเลยนะเดี๋ยวเนี้ยหืม
เปล่าหรอกเปล่า
อ๋อ
ถ้ามาคนเดียวคืนนี้ขอควงแก้เซ็งหน่อยได้ไหมคะไตร
อืมบ้านะ แล้วจะเอาลานีไปไว้ที่ไหนล่ะหืม
ใจก็คงไม่สนมั้งจอนนี่เลยมาคว้าเอาไปแล้ว
จอนจอนนี่ไหนอะ
ถามได้จอนนี่ไหนก็แฟนเก่าราณีเขาอีกคะ อุ๊ยตายอายุยืนจริงนะคู่เนี้ยจะนินทาอยู่ก็โผล่มาพอดีเลย
อืมใช่ใช่
ราณี
เอ้าไตรมาด้วยเหรอ
อ้าวแหมงานอย่างนี้จะพลาดได้ยังไงเล่า ผมมารอคุณตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะรู้ไหม เออจอนนี่ขอบคุณมากเลยนะที่ไปรับราณีแทนผมอะ เห็นว่าช่างภาพเนี่ยเขาอยากจะถ่ายรูปกับเรามากเลยรู้ไหม ไปถ่ายกันดีกว่าอ่ะเชิญครับเชิญ อ่า พอนะครับรูปสุดท้ายขอบคุณนะครับ ผมว่าข้างในเนี่ย ร้อนนะสงสัยคนจะเยอะเราไปทางนู้นกันดีกว่าไหม ไป สิ
คุณทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
โอ้คุณคุณไม่น่าพูดอย่างนี้เลยเราเป็นคู่มั่นกัน นะแล้วใครจะทนได้ที่เห็นคู่มั่นหรือแฟนของเราเนี่ยไปอยู่ผู้ชายอื่น
แล้วที่คุณทำกับฉันล่ะ คนเป็นคู่มั่นเขาทำอย่างที่คุณทำเหรอ
นี่ราณี นี่ก่อนสิ
คุณทำอะไรอ่ะ
หืม
ไป
คุณบ้า คุณนี่บ้าที่สุดเลยนะตัวเอง
อืม นี่ ที่จริงแล้วเนี่ย เราไม่น่าจะต้องแต่งตัวมาออกงานอย่างนี้เลยนะ คืนนี้น่าจะเป็นคืนของเราสอง